เป็นหยังคือผมก็ว่าอยู่ดอกเป็นหยังคือบ่ใจเย็นก่อนท่ากันก่อนคือบ่เอาว่ามันใหญ่ก่อน
คือบ่เอาเสาไฟออกก่อนแล้วจั่งมาเฮ็ดถนน
อืมอันนี้เขาว่าเนาะเขาบอกอยู่ฟังว่าประสานไฟฟ้าไปแล้วมัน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 ช้าทางทางเทศบาลเนาะเอามัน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 ล่าช้า
หม้องนี้ขยายถนนหม้องนี้
อืม ครับ
แล้วแจ้งไปขอความร่วมมือกับทางการไฟฟ้า
ก็
การไฟฟ้าช้า
การสำนักงานเขตน่าจะ
อืม
ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่แต่มันนั่นก็มาสัมภาษณ์ผมก็ได้เด้เพิ่นว่า
อืม
มันก็ว่าอยู่เด้กองกองสร้าง เขาก็ฟัง
เขาโสเป็นเราฟังมื้อเช้า
เขาก็ฟังซื่อครับ
ว่าการไฟฟ้ามันช้า
ครับ
แต่ว่าถนนมันต้องเฮ็ดแล้ว
เพราะว่า ครับเพราะว่ามือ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 อันเพิ่นเลยบอกว่าเดี๋ยวผมประสานไฟฟ้าไปแล้วสิให้ไฟฟ้ามาย้ายออกอยู่ครับว่าซั่นว่าจังซี่นะครับ
อืม อื ม คำแก่นคูนเด้เนาะ
แม่นครับที่ที่คำเย็นคุณ
อืมอืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำได้คุณยุครับ
ค่ะ นายกพี่มายืนอยู่ตรงเสาไฟฟ้าสี่เสาเนี่ยค่ะ
ครับผมครับ
เอ่อ นายกอยู่ในเทศบาลไหมพี่จะไปหา ตอนนี้
ประมาณพี่พี่ยุ้ยเข้ามากี่โมง
เอ่อ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะออกตกจากตรงจุดเสาไฟฟ้าไปหา
พี่ยุ้ยไปดูแล้วมันยังไงดี
ถ้ามาที่เสาก็ดีนะคะ
ก็ได้ได้ไม่เป็นไรครับ
โอเค งั้นงั้นพี่ยืนรอที่เสานี่แหละค่ะ
ได้ได้สิ
ใจใจลึกผมอ่ะว่ามันฟังคือ
คำว่าฟ้าวนี่ความหมายของเอื้อยนี่หม้องนี้มันแตกแต่มันบ่มันไป
แต่ว่าก็เออว่าเขาได้แผนอยู่
เออ
อันนี้ไม่ได้เขาได้แผนเลยนะ
เออ นั่นล่ะ
อันนี้ไม่ได้เขาได้แผนโอ้ยอันงานเขาเจ้าอย่าเด้อที่ดอกเกิดว่าอยู่บ้านเป็นหยังอันมองมองที่ไม่สำคัญคือบ่ไปเฮ็ดแน่
แม่นแม่นแม่นนั่นล่ะบ่บ่ได้อั่น
แม่นมันง่ายแหละครับเพราะว่ามันใช้งบประมาณบ่บ่หมายถึงว่าการใช้ใช้ใช้แรงงานบ่หลาย
ลำบาก เตรียมการอิหยังเดะไทบ้านเขาเจ้าถ่ายรูปส่งส่งไปมันก็เป็นเดะบัดนี้
อืม แม่น แม่นครับ
อืม
ให้มันเป็นข่าวว่ามันอย่างนั้น
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้